สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ห้องเรียนครูแอมอีกครั้งแล้วนะคะ เด็กๆชั้นป หนึ่ง วันนี้ครูแอมนะคะจะพาเด็กๆมาเตรียมความพร้อมการสอบ RT กับแบบทดสอบปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ เราไปกันได้เลยค่ะ การอ่านออกเสียง ตอนที่หนึ่ง การอ่านออกเสียงคำ ข้อหนึ่งถึงข้อยี่สิบ ให้นักเรียนอ่านออกเสียงคำที่กำหนดให้ ให้เด็กๆนะคะ อ่านตามครูแอม ครูแอมอ่านหนึ่งครั้ง เด็กๆอ่านสองครั้งนะคะ ในแต่ละคำนะคะ เริ่มต้นคำแรกกันเลยนะคะ คำที่หนึ่ง เทวดา คำที่สอง เลขที่ คำที่สาม กระดาษ คำที่สี่ คนเดียว คำที่ห้า อย่างนี้ คำที่หก แข็งแรง คำที่เจ็ด เจ้าหญิง คำที่แปด ชั่วโมง คำที่เก้า นิยาย คำที่สิบ เสาเอก คำที่สิบเอ็ด ทั้งหมด คำที่สิบสอง ช็อกโกแลต คำที่สิบสาม หัวใจ คำที่สิบสี่ เพื่อนบ้าน คำที่สิบห้า ข้อมูล คำที่สิบหก ผู้วิเศษ คำที่สิบเจ็ด วงกลม คำที่สิบแปด ผัดกะเพรา คำที่สิบเก้า เหมือนกัน คำที่ยี่สิบ ขนมจีน เราจะไปต่อกันในตอนที่สองเลยนะคะ ตอนที่สอง การอ่านข้อความ ให้นักเรียนอ่านข้อความต่อไปนี้ให้ถูกต้อง เราจะมีข้อความนะคะ ให้นักเรียนอ่าน นักเรียนฟังคุณครูแอมอ่านก่อนนะคะ แล้วค่อยหยุดคลิปแล้วอ่านตามค่ะ ฟังนะคะ คุณพ่อของฉันชอบดูรายการข่าวทางโทรทัศน์เป็นประจำ จึงทำให้ทราบเรื่องราวเกี่ยวกับการเกิดโรคระบาด ที่เป็นเหตุให้ ผู้คนเจ็บ ผู้คนเจ็บป่วยล้มตายจำนวนมาก คุณหมอประกาศแจ้งเตือนประชาชนทุกกลุ่มทุกอาชีพ เกี่ยวกับการรักษาความสะอาดของร่างกาย และของใช้ ก่อนรับประทานอาหาร หยิบจับขนม น้ำดื่มทุกครั้ง จะต้องทำให้มือสะอาดด้วยสบู่ หรือครีมล้างมือ โดยไม่ใช้สิ่งของต่างๆร่วมกับผู้อื่นเด็ดขาด อีกทั้งไม่ควรคลุกคลีอยู่ใกล้ชิดกับคนไข้ เพราะอาจติดโรคจากพวกเขาเหล่านั้นได้ เด็กๆคิดว่าโรคนี้คือโรคอะไรคะ โรคนี้ก็คือโรคโควิดนั่นเองนะคะ เมื่อช่วงประมาณ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา โรคนี้ระบาดหนักมากนะคะ แล้วถามว่าปัจจุบันโควิดหายไปจากโลกนี้หรือยัง ยังค่ะ โควิดยังคงอยู่กับเรานะคะ แต่ถูกประกาศให้เป็นโรคประจำถิ่นแล้ว เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องระมัดระวังตัวเองนะคะ ดูแลสุขภาพของตัวเอง เพื่อไม่ให้เราติดโควิด แล้วก็จะได้ไม่เจ็บป่วยนั่นเองนะคะ เด็กๆหยุดคลิปของคุณครู แล้วก็อ่านข้อความตามได้เลยนะคะ ถ้าอ่านเสร็จแล้วเราจะไปต่อกันในตอนต่อไปค่ะ การอ่านรู้เรื่อง ตอนที่หนึ่ง การอ่านรู้เรื่องคำนะคะ จะตอบคำถามข้อหนึ่งถึงข้อสิบ ให้นักเรียนนำตัวอักษรใต้รูปภาพมาเขียนใส่หน้าข้อความที่มีความสัมพันธ์กับคำที่กำหนดให้ หนึ่งคำต่อหนึ่งภาพค่ะ เรามาดูคำศัพท์กันเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูรูปภาพไปด้วยนะคะ ว่ารูปภาพของเราตรงกับคำศัพท์ที่เราจะเติมหรือเปล่า ข้อหนึ่ง คำว่าเครื่องบินค่ะ เด็กๆคิดว่าข้อไหนคือเครื่องบินคะ เครื่องบินก็คือ ข้อคอควายนั่นเองค่ะ คำที่สองนะคะ คีย์บอร์ด นักเรียนคิดว่าข้อไหนคือคีย์บอร์ดคะ ความเฉลยเลยนะคะ คีย์บอร์ดก็คือข้อซอโซ่ค่ะ ข้อสาม ลูกแกะ เด็กๆคิดว่าอันไหนคือลูกแกะคะ ลูกแกะก็คือ ข้อจอจานนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อสี่ถุงมือค่ะ อันไหนเป็นถุงมือคะ เด็กๆดูออกไหมคะ ถุงมือก็คือ ข้อขอไข่นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อห้า พิซซ่า อันไหนเป็นรูปพิซซ่าคะ เด็กๆดูออกไหมคะ พิซซ่าก็คือ ข้อ ใช่ค่ะ ข้ององูนั่นเองค่ะ เราจะไปต่อกันในข้อหกเลยนะคะ ข้อหก คือนอนหลับ อันไหนนอนหลับคะ เด็กๆดูออกไหมคะ เฉลยค่ะ นอนหลับ นอนหลับคือข้อชอช้างนะคะ ไม่ใช่ตอประตักนะคะ ตอประตักนั้นเขาตื่นแล้วนะคะ เด็กๆอย่าสับสนนะคะ นอนหลับคือข้อชอช้างค่ะ ต่อไปค่ะ เราจะไปต่อกันในข้อเจ็ด ข้อเจ็ด พยาบาล พยาบาลคือคนไหนคะ คือข้อไหนคะ เฉลยค่ะ พยาบาลคือ ดอชดานั่นเองค่ะ พยาบาลคือดอชดา ต่อไปข้อแปดค่ะ องุ่น อันไหนเป็นองุ่นคะ เฉลยค่ะ องุ่นก็คือชอกระเชอค่ะ ข้อเก้า ไม้กวาด ไม้กวาดคืออันไหนคะ อันนี้ดูไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เฉลยค่ะ ไม้กวาดคือข้อกอไก่นั่นเองนะคะ และข้อสุดท้ายของตอนนี้ ข้อสิบ กระโดดเชือก เด็กๆคิดว่าอันไหนเป็นการกระโดดเชือกคะ เฉลยค่ะ ยอผู้หญิงนั่นเองนะคะ ไหนมีใครทำถูกหมดทุกข้อไหมคะ คนที่ถูกหมดเยี่ยมมากเลยนะคะ ปรบมือให้คนที่ถูกหมดเลยค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ เราจะไปต่อกันเลยนะคะ ในตอนที่สองค่ะ ตอนที่สอง การเล่าเรื่องจากภาพ และการอ่านรู้เรื่องประโยค ตอบคำถามข้อ สิบเอ็ด ถึงข้อ สิบห้า นะคะ ให้นักเรียนพิจารณาภาพที่กำหนดให้ แล้วเล่าเรื่องจากภาพโดยการเขียนสื่อสารด้วยคำและประโยคง่ายๆให้ได้ใจความ เรามาดูข้อ สิบเอ็ด กันเลยนะคะ ข้อ สิบเอ็ด เป็นรูปคุณยายหรือคุณย่ากำลังถือถุงขนมแล้วก็มีรูปเด็กไหว้ เพราะฉะนั้นรูปนี้เราจะแต่งประโยคกันว่า ย่าหรือยายใจดีให้ขนมผมหรือให้ขนมฉัน หรือผมขอบคุณคุณยายที่ให้ขนมนะคะ ต่อไปค่ะข้อสิบสองเป็นรูปมีคุณแม่กับคุณลูกนะคะแล้วก็ถือหนังสือเราจะตอบว่า แม่เล่านิทานให้ลูกฟังหรือหนูอ่านหนังสือให้คุณแม่ฟังก็ได้เช่นกันนะคะ จะไปต่อในข้อสิบสามเลยค่ะ ข้อสิบสามค่ะมีรูปที่กำลังนั่งร่วมรับประทานอาหารกันนะคะ ในคนในครอบครัวนะคะ เราจะแต่งประโยคว่าครอบครัวของฉันกินข้าวร่วมกันหรือพ่อแม่ฉันและพี่กินข้าวร่วมกันหรือครอบครัวของเรากำลังรับประทานอาหารเช้าก็ได้นะคะเพราะนักเรียนสังเกตจากไหนคะจากนาฬิกานะคะนาฬิกาชี้ที่เลขเจ็ดนะคะเป็นเวลาเจ็ดนาฬิกาหรือ ตอนเย็นก็ได้ค่ะทานข้าวตอนทุ่มหนึ่งนาฬิกาก็ชี้ที่เลขเจ็ดเหมือนกันนะคะต่อไปค่ะไปข้อสิบสี่ค่ะข้อสิบสี่แม่พาลูกขี่จักรยานออกกำลังกายคุณครูแอมขออภัยนะคะเพราะว่าเอ่อสระอำนะคะมีปัญหานิดหน่อยก็เลยเป็นขีดออกไปอย่างนั้นนะคะจริงๆจะเป็นสระอำอยู่บริเวณตรงข้างบนตรงนี้นะคะจะเป็นสระอำนะคะออกกำลังกายนะคะหรือพ่อแม่พาลูกขี่จักรยานไปซื้อของที่ตลาดก็ได้เช่นกันนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะไปที่ข้อสิบห้าค่ะข้อสิบห้าจะเป็นรูปคุณครูกับเด็กๆยืนอยู่ที่หน้าโรงเรียนกันนะคะเราจะแต่งประโยคว่าคุณครูยืนรอรับนักเรียนหรือนักเรียนมาโรงเรียนหรือเด็กๆทักคุณครูด้วยการไหว้หรือเด็กๆทักคุณครูด้วยคำว่าสวัสดีก็ได้ค่ะ คราวนี้จะไปเป็นข้อสิบหกถึงยี่สิบห้าให้นักเรียนอ่านประโยคแล้วตอบคำถามโดยใช้เครื่องหมายกากบาทกาทับข้อที่นักเรียนคิดว่าถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียวค่ะ ข้อสิบหก ปุ๊ชวนปอไปเยี่ยมแป้งที่บ้านป้อม ใครอยู่บ้านป้อมคะ ข้อหนึ่ง ปุ๊ ข้อสองปอข้อสามแป้ง เด็กๆคิดว่าเป็นใครคะ คำตอบก็คือ แป้งนั่นเองค่ะข้อสามค่ะ ต่อไปค่ะเราจะไปที่ข้อสิบเจ็ดค่ะ น้องล้างจานให้แม่ใส่มะเขือเพื่อนำไปให้พี่แกง ใครทำกับข้าวข้อหนึ่งพี่ข้อสองแม่ข้อสามน้องเด็กๆคิดว่าใครเป็นคนทำกับข้าวคะคุณครูแอมเฉลยค่ะ ข้อหนึ่งนั่นเองนะคะ พี่เป็นคนทำกับข้าวเพราะว่าพี่เป็นคนแกงค่ะ ต่อไปข้อสิบแปดค่ะ มะม่วงพวงโต ส้มโอสีเขียว มะปรางรสเปรี้ยว สีเหลืองนวลนวล ผลไม้อะไรไม่ได้บอกสี ข้อหนึ่ง ส้มโอ ข้อสอง มะม่วง ข้อสาม มะปราง เด็กๆคิดว่าข้อไหนไม่ได้บอกสีคะ เฉลยเลยนะคะ มะปรางนั่นเองนะคะ เพราะว่ามะปรางเนี่ย เอ้ยโทษค่ะ มะม่วงค่ะ เพราะว่ามะม่วงเนี่ยบอกว่าพวงโตเฉยๆ ไม่ได้บอกว่าเป็นมะม่วงสีเขียวหรือมะม่วงสีเหลือง ไม่ได้บอกว่าเป็นมะม่วงดิบหรือมะม่วงสุกนะคะ แต่ส้มโอบอกสีเขียว แล้วก็มะปรางเนี่ยบอกรสแล้วก็บอกสีว่าเขาสีเหลืองนวลๆนะคะ ต่อไปเราจะไปต่อในข้อสิบเก้าค่ะ ข้อสิบเก้า ทุเรียนผลงาม เปลือกหนามีหนาม เนื้อเหลืองน่ากินกลิ่นแรงนะคะ ข้อใดไม่ได้กล่าวถึง ก็คือข้อใดไม่ได้พูดถึงนั่นเองนะคะ ข้อหนึ่ง กลิ่น ข้อสอง รูปร่าง ข้อสาม รสชาติ เด็กๆคิดว่าเขาไม่ได้บอกเรื่องอะไรคะ คำตอบก็คือ รสชาตินั่นเองนะคะ เขาไม่ได้บอกว่ารสชาติของทุเรียนเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ได้บอกว่าหวานว่าเปรี้ยวว่าขมว่าเผ็ดนะคะ เขาบอกแค่ว่าเปลือกหนาเป็นรูปร่าง แล้วก็บอกกลิ่นว่ามีกลิ่นแรงนะคะ ต่อไปเราไปในข้อยี่สิบค่ะ ข้อยี่สิบ แม่ยกกล่องไข่ใส่ตะกร้า พร้อมปลาตัวใหญ่ ส่วนลำไยไว้ในถุง ปลาอยู่ในอะไร เฉลยได้หรือยังคะ ข้อหนึ่งตะกร้า ข้อสองกล่อง ข้อสามถุงผ้า แกวมเฉลยเลยนะคะ ก็คือใส่ไว้ในตะกร้านั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อยี่สิบค่ะ เอ้ยโทษค่ะ ข้อยี่สิบเอ็ดค่ะ ข้อยี่สิบเอ็ด หนูจิ๋วพูดจาไพเราะเมื่อพบผู้ใหญ่ รู้จักทักทายไปลามาไหว้ หนูจิ๋วเป็นคนอย่างไร ข้อหนึ่ง มารยาทดี ข้อสอง จิตใจดี ข้อสาม มีวินัย เด็กๆคิดว่าหนูจิ๋วเป็นคนยังไงคะ เฉลยค่ะ หนูจิ๋วเป็นคนที่มีมารยาทดีนะคะ เพราะว่ารู้จักทักผู้ใหญ่ด้วยการไหว้นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อยี่สิบสองค่ะ ข้อยี่สิบสอง ลูกเป็ดเดินไป ลูกไก่เดินมา ลูกแมวเดินหน้า ลูกหมาเดินตาม สัตว์อะไรเดินไปด้วยกัน ข้อหนึ่ง ลูกเป็ดกับลูกไก่ ข้อสอง ลูกไก่กับลูกแมว ข้อสาม ลูกหมากับลูกแมว ขอโทษค่ะ ลูกแมวกับลูกหมา อ้าว เฉลยเลยนะคะ คำตอบคือ ลูกแมวกับลูกหมา เห็นไหมคะ เขาจะบอกว่าลูกแมวเดินข้างหน้า ลูกหมาเดินตามนะคะ เพราะฉะนั้นสองตัวนี้เขาเดินไปด้วยกันค่ะ ต่อไปข้อยี่สิบสามค่ะ ข้อยี่สิบสาม กระจิบจิกหญ้า แล้วพาบินปลอ เพื่อไปถักทอ สานต่อเป็นรัง บทร้อยกรองนี้กล่าวถึงเรื่องใด ข้อหนึ่ง การกิน ข้อสอง การบิน ข้อสาม การทำรัง เด็กๆคิดว่าเขากล่าวถึงเรื่องอะไรคะ เฉลยค่ะ การทำรังนั่นเองนะคะ กระจิบก็คือนกกระจิบนั่นเองนะคะ เขาเอาหญ้าไปทำรังค่ะ เราจะไปต่อกันในข้อยี่สิบสี่ค่ะ ข้อยี่สิบสี่ ข้างหน้าบ่อน้ำ ข้างหลังกองทราย ข้างซ้ายกองหิน กองดินข้างขวา สิ่งใดอยู่ตรงข้ามกัน ข้อหนึ่ง กองหินกับบ่อน้ำ ข้อสอง กองหินกับกองดิน ข้อสาม กองดินกับกองทราย เด็กๆคิดว่าอะไรอยู่ตรงกันข้ามคะ คุณครูแอมเฉลยเลยนะคะ ข้อสองนั่นเองค่ะ ก็คือกองหินกับกองดินนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวากัน ก็คือตรงกันข้ามนั่นเองนะคะ เราจะไปต่อกันในข้อยี่สิบห้าเลยค่ะ ข้อยี่สิบห้า เด็กๆดูภาพนะคะ ดูภาพแล้วตอบคำถามค่ะ ก้อยควรนำสิ่งใดทิ้งลงในถังขยะใบนี้คะ ข้อหนึ่ง กระป๋องนม ข้อสอง กระป๋องแป้ง ข้อสาม กระป๋องยาฆ่าแมลง เด็กๆคิดว่าเอาอะไรทิ้งดีคะ เฉลยค่ะ กระป๋องยาฆ่าแมลงนั่นเองนะคะ เพราะว่าถังขยะนี้เป็นถังขยะพิษนะคะ ถ้าจะบอกให้อีกทีก็คือถังขยะนี้จะสีแดงนะคะ เป็นถังขยะที่มีพิษนะคะ ก็คือมีหัวกะโหลกไขว้เลย น่ากลัวมากเลยนะคะ เราไม่ควรเข้าไปใกล้ถ้าไม่จำเป็นนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะไปข้อ ยี่สิบหก กันเลยค่ะ ข้อ ยี่สิบหก เป็นตอนที่สามนะคะ การอ่านรู้เรื่องข้อความ ตอบคำถามข้อ ยี่สิบหก ถึงข้อ สามสิบ ให้นักเรียนอ่านข้อความแล้วตอบคำถาม โดยใช้เครื่องหมายกากบาททับตัวเลือกที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องเพียงข้อเดียวนะคะ ข้อ ยี่สิบหก ทุกเช้าวันหยุด พ่อจะตื่นแต่เช้า เข้าสวนเก็บผักไปขายที่ตลาด และแบ่งผักใส่ถุงแช่ตู้เย็น เพื่อนำไปไปฝากเพื่อนที่ทำงานในวันจันทร์ วันหยุดพ่อทำอะไร ข้อหนึ่ง นำผักไปให้เพื่อน ข้อสอง เข้าสวนปลูกผัก ข้อสาม ขายผักที่ตลาด เด็กๆคิดว่าคุณพ่อทำอะไรคะ คำตอบก็คือ ใช่ค่ะ คุณพ่อเก็บผักไปขายที่ตลาดค่ะ ไปขายผักนั่นเองนะคะ เราจะไปต่อกันในข้อ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ข้อ ยี่สิบเจ็ด ช้างเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มีความฉลาด สุภาพ รักเจ้าของ จดจำกลิ่นที่คุ้นเคยได้เป็นอย่างดี ช้างมีความรักลูกเช่นเดียวกับคน รู้จักส่งเสียงดุลูก ใช้งวงตีลูกเมื่อลูกซน ข้อความนี้เกี่ยวกับเรื่องใด ข้อหนึ่ง ลักษณะของช้าง ข้อสอง ขนาดของช้าง ข้อสาม ชนิดของช้าง เด็กๆคิดว่าข้อความนี้เกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ คุณครูเฉลยเลยนะคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นเรื่องของลักษณะของช้างว่าช้างมีลักษณะเป็นอย่างไร มีนิสัยยังไงนั่นเองนะคะ และช้างก็ดุลูกด้วยนะคะ เขาใช้งวงแทนมือนะคะ ถ้าลูกซน ช้างก็จะตีก้นลูกเขาด้วยงวงเหมือนกันนะคะ เราจะไปต่อกันในข้อ ยี่สิบแปด ค่ะ ข้อ ยี่สิบแปด มดดำทำรังตามรอยแตกของต้นไม้ มดแดงใช้ใบไม้ทำรังบนต้นไม้ใหญ่ ส่วนมดตะนอยจะขุดโพรงไม้ที่ตายแล้วเพื่อทำรัง มดชนิดใดอาศัยอยู่ในโพรงไม้ ข้อหนึ่ง มดดำ ข้อสอง มดแดง ข้อสาม มดตะนอย เด็กๆคิดว่าเป็นมดชนิดไหนคะ เฉลยค่ะ มดตะนอยค่ะ เพราะว่ามดตะนอยเขาจะขุดโพรงไม้ที่ตายแล้วนะคะ เอามาทำรังนะคะ และมดตะนอยเป็นมดที่มีพิษเยอะกว่ามดดำกับมดแดงนะคะ ถ้าเด็กๆเจอระวังด้วยนะคะ อย่าไปแหย่เขา อย่าไปจับเขา เพราะว่าเขาอาจจะกัดเราได้นะคะ แล้วเราก็จะบวม ถ้าใครแพ้พิษมดตะนอย อาจจะต้องเข้าโรงพยาบาลได้นะคะ เราจะไปต่อกันในข้อ ยี่สิบเก้า ค่ะ ข้อ ยี่สิบเก้า เมนูวันนี้ฉู่ฉี่ปลาช่อน แต่เมื่อวันก่อนปลาช่อนต้มยำ ส่วนวันพรุ่งนี้พี่ว่าจะทำไก่ย่างส้มตำและยำหมูยอ อาหารของเมื่อวานคืออะไรคะ ข้อหนึ่ง ฉู่ฉี่ปลาช่อน ข้อสอง ต้มยำปลาช่อน ข้อสาม ไก่ย่างส้มตำ นักเรียนคิดว่าเป็นข้อไหนคะ คุณครูเฉลยเลยนะคะ คือข้อ สอง นั่นเองนะคะ เพราะเขาบอกว่าเมื่อวันก่อนก็คือเมื่อวานนี้นะคะทำต้มยำปลาช่อนนะคะ แล้วสระอำคุณครูก็มีปัญหาอีกแล้วนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ต้มยำปลาช่อนนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ข้อ สามสิบ เจ้ากระต่ายตัวนิดนิด ตัวจิ๊ดจิ๊ด ตาแป๋วตาแจ๋วแจ๋ว เจ้ากระโดดไปแล้ว ไปเที่ยวแถวถิ่นใด ฟ้าก็มืด ไฟก็มอด เราก็ทอดถอนใจ คิดถึงเจ้าตาใส อีกเมื่อไหร่จะมาเอ่ย บทร้อยกรองนี้ หรือบทร้องเล่นนี้แสดงถึงความรู้สึกใดนะคะ คุณครูจะอ่านให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ เจ้ากระต่ายตัวนิดนิด ตัวจิ๊ดจิ๊ด ตาแจ๋วแจ๋ว เจ้าโดดไวไปแล้ว ไปเที่ยวแถวถิ่นใด ฟ้าก็มืด ไฟก็มอด เราก็ทอดถอนใจ คิดถึงเจ้าตาใส อีกเมื่อไหร่จะมาเอ่ย บทร้องเล่นนี้แสดงถึงความรู้สึกใดนะคะ ข้อหนึ่ง ห่วงใย ข้อสอง เสียดาย ข้อสาม โศกเศร้า เด็กๆคิดว่าน่าจะเป็นความรู้สึกไหนคะ เฉลยเลยนะคะ ความรู้สึกนี้คือความห่วงใยนะคะ ห่วงใยว่าเจ้ากระต่ายน้อยจะไปอยู่ไหนนะ เมื่อไหร่จะกลับมาบ้านนะ มีใครทำถูกหมดทุกข้อไหมคะ ถ้าที่ผ่านมาใครทำถูกหมดทุกข้อ ถือว่านักเรียนเยี่ยมมากเลยนะคะ ในการสอบ RT ในรอบวันจริง รับรองว่าหนูจะต้องได้คะแนนเต็มร้อยแน่ๆเลยค่ะ ถ้าใครทำถูกหมดทุกข้อ คุณครูขอชื่นชมด้วยเสียงปรบมือนี้เลยนะคะ เก่งมากค่ะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในรอบหน้ากับ การเตรียมความพร้อม RT อีกครั้งนะคะสำหรับคราวนี้จะฝากไว้เท่านี้ค่ะ หวังว่าเด็กๆจะตั้งใจอ่านหนังสือแล้วก็ทบทวนนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ